ครับขอต้อนรับพี่น้องชาวเกมเมอร์ฟีฟ่าไลน์3ทุกท่านเลยครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับการ เปิดแพ็คสเต็ป5นี้ครับ3ชุดนะครับจัดไปหมดไปทั้งหมด 5,000 นะฮะ3ชุดชุดละ 1,800 เงิน M อีกพันชุดละ 1,800 มันหมดเท่าไหร่วะ 5,000 นะครับอ่ะ อันนี้ครับเปิดตัวนี้ก่อนเลยนะครับมีอันนี้มาด้วยเอ้ยมันมีอะไรมาด้วยนะต้องพูดด้วยขออภัยครับขออภัย ตื่นเต้นแทนเจ้าของครับอ่ะ step นี้
เอาคนเด้อเอาคนเด้อ
step แรกครับก็ซื้อมาเราก็จะได้ Royal Best นะครับมา แล้วก็ Royal Best 100ลุ้น World Best กับ World Legend 1ชิ้นนะครับกับ
ว่าได้แล้วเนี่ย
นักเตะ Royal อีก1ชิ้นนะครับแล้วก็ได้
ว่าสนใจเลย
Royal Player มาคัดอีก200 top 200นะครับนะ มาอีก1ชิ้นนะแต่ถ้าจับมา3ชุดก็ได้3แล้วก็ได้เงินอีกนะครับ 50M นะฮะคูปองส่วนลด แล้วก็มีปี 2016 อีกครับ EC นะครับ ด้วยนะครับ อ๋อ Best top 50 EC ครับบวก3ถึงบวก6แล้วก็มีการ์ดนะครับมีนาคม Serial Box อีกนะครับนักเตะราคา top 30 ขึ้นไปอันแล้วแต่หายเหี่ยวมันครับสุดท้ายแล้วคือไคลแม็กตัวนี้ฮะ <laughs> เขียดพูดนะ ก็คือตัวนี้ครับ การ์ด Legend ครับ New Legend 10 ตัวนะครับนะทั้งหมด
ได้ยิ่งซะได้อ่ะ
1ชุดนะครับจัดมาทั้งหมด3ชุด3 step จัดไป เปิด Royal Player ก่อนเลยนะครับ
ตายหนึ่งตาย
ขอให้ได้อันกิกมา 3ตัวสาธุละอันกิก
ถอยขาสองถอย
ใครไม่คัดข้าพเจ้าคัดนะฮะ50ครับคัดออก50นะฮะ
ก็ดี
50มันเท่าไหร่150เนาะ
ตายสาม
มันชอบหลอกเรานะฮะมันชอบออกแถวกลางๆนะครับ3ตัวผมมันต้องม่วงอ่ะ600คุ้มกว่าครับ
สอง สอง สาม
มา
สี่
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ได้เบิร์ด
มันต้องเปิดได้แล้ววะ ไม่ได้ลีลานะครับผมก็เปิดกับผมสเต็ปอย่างนี้ตลอดนะครับเวลาผมไม่ได้ไล่ผมก็นั่ง แบบทางในนะ
ต่อมาต่อนิ่ง
ดูอนาคตอนางอก็ไม่เห็นนะครับมั่วไปนะฮะ
โอ้เห็นเลยว่า ไปหายซีซีหาว่ะ
สวัสดีครับพี่มาช้าหน่อยครับผมขอบคุณนะฮะผมก็มาช้านิดนึงนะครับไม่ได้มาช้าไม่ได้ไลฟ์ครับตอนบ่ายครับพักแล้วลงแล้วครับมาตอนเช้ามาแล้ว
เอาตายสองเอา
ใครไม่คัดผมคัดนะสโลแกนของผมนะครับใครไม่คัด
แตกว่าสั่น
แต่ผมคัดนะฮะ
แตกหนึ่ง แตกหนึ่งตาย
อ้าวนักเตะหายตัวหนึ่ง
หนึ่งตายสอง
ตัวแล้วกู เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับที่มันจะหายฮะ ข้ามใครปะวะ
เฮ้ยมาหมดแตกหมดแตก
เอาก็ตาย
คัดออกแล้วจะหายตัวหนึ่งนะ
เอาเป็นปืนเมียเลย
เสียเวลาชิบหายเลย
ต่อมาแค่กันร้อยขึ้น
ที่ตัก
ล้าง
จะไปหาตัวปีบุดมาใส่ได้บาทดิท็อปตั้ง200เดี๋ยว
ไป ไปดิ
รักหาสองรัก
ฮะ
บอกพี่มึงตาย
และมีหมดพวกนี้ สักครู่นะฮะ
เอายิงหัวยิงหัว
ผ่านแล้วกู
ผมต้องบอกได้เลย
โอ้ แบ่งเลยเอาไปดีกว่าครับคัด90นะครับนโมตัสสะนะฮะ เอาตั้ง10ตัวพอกัน
โอ้ยเดี๋ยว
อย่าหายอีกเลยล่ะป้าตั้ง300เลย ย่าไม่แพงยังวะ
เพราะว่าซื้อช่องมาเลยตอนซื้อช่อง
แพงเพราะพากันอวยกันมากไปหรือเปล่านะครับที่ตังโมที่ตังเมโป้งกิ๊กนะฮะ
ไอ้ต้นจะออกหรอ
เปิดทีละใบนะ
ออกแล้ว ตรงนี้มันเป็นชื่อนี่นะ
ออกแล้วออกแล้ว
อ๋อไม่
แอนโตนิโอวาเลนเชีย
อยาก
คนที่สองครับ เวนรูไหน
ช่องเก็บสายตะหน่างมึง
รูนี่นะ
บอก
ตัวสุดท้ายครับม่วงเปล่า
ไอ้ต้นมาเลยชื่อช่องปะ
DKR ครับโอ้แมนยูคอลเลกชันเลย ใครเป็นแฟนแมนยูดีๆด้วยนะครับคุ้มนะฮะวันนี้นะจำผมได้ป่าโคกซิดยูไนเต็ดสวัสดีครับนะฮะ บาย่า
เขาเปิดหนังเลย
อย่าอย่างนั้นนี่ครับอย่าไปอวยพรให้เพื่อนอย่างนั้นครับ
ไปหาลี่อ่ะ
30ไม่ทันแล้ว
เอาสิไปแล้วเนี่ย
อันนี้เปิดรวดเร็วรวด3ใบ แต่ว่ารีเจนเปิดทีละใบนะครับ พี่แพ็กสุ่มเงิน49 บาท30 ชิ้นนะครับพอดีจะเติมดูให้หน่อยครับจะได้เติมถูกอ่าฮะ
จะไปได้
ขอแค่เวอร์เบสมาพอ อุ้ยเวอร์เบสจริงๆด้วย โอ้ตัวที่สองเลย มันก็เวอร์เบสนี่หว่า <laughs> อ๋อมันมี EC ด้วยเฮ้ยเวอร์เบส2ตัวเลยนะ เฮ้ยคุ้มว่ะ แต่ว่าก็เคสยาร์ มากับตาบิดบิยาครับของตัวนี้มาด้วยกันนะฮะเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ก็คุ้มครับแล้วก็เลือดเบลด้วยครับมันเป็นการ์ดอะไรวะ มัน นักเตะ top 30ครับนะ แล้วทำไมมีเบลมาด้วยวะเบอร์เบสกับเบอร์ลิเจน ทำไมมีเบลมาด้วยไอ้บ้าวาเลนเชียฟิล์มใช้อยู่ เดี๋ยวดูให้นะครับเดี๋ยวดูให้นะฮะ <laughs> ลูกเปิด top 80บวก2บวก5นะครับ มาตัวนี้ต่อเลยนะครับ อันนี้แพ็กนักเตะ ECLP top 30แล้วก็ลุ้นเวอร์เบสบริเจนไทยรีเจนมาทำไมครับไทยรีเจนนะฮะเปิดรถเดียวเลยนะครับ3ใบนะ โอ้ โอ้ มาแต่ EC นะครับไม่มีตำนาน อันนี้ Royal Player นะครับ top 100กับ World Best และ World Legend ยังไงก็มาแต่ Royal Player นะคิดดูนะครับ ขอให้โดนขอให้เด่นขอให้ดัง ขี้ตังเมโป้งกิ๊ก <laughs> ใครเนี่ย
ไม่ฟังเหรอ
กาบี โอ้โห 3M มึงมาทำไมนี่อ๋อ top 100โอ้โหติด top เขาแล้วเนี่ย โอ้ยกระบี่ไร้เทียมทาน top ราคา30ตัวไงครับรวมโถ G บวก3เลยคาชิยะจัดไปนะฮะ มาครับไคลแม็กของเรานะครับ คลิปที่แล้วโดนด่าไปเยอะเลย ชิตังเมโป้งรวย เปิด จอดแบบ 4,000 ไม่โคตรคุ้มเลยว่ะ แต่ว่าเติมหมดไป5,000เอ้ยหมดไป5,000นะ
ป้าที่ข้าเอ๋โอ้คุมแล้วค่ะ
จอร์ดเบส 4,800
คุ้ม
โอ้
คุ้มแล้ว ที่มาเองคุ้มแล้ว
โอ้ยขำกองแข้งนะผมเชื่อว่าต้องมีกองแข้งกันใน100 กว่าคนที่ดูอยู่นี่ ตัวที่สองครับ
คุ้มแล้วที่มาเองนะ
ไป 3,000 ในอังกฤษ โอ้แม่คุ้มเว้ย โอ้คุ้ม
คุ้มมาคุ้มแบบ
6,000แล้ว
7,000แล้ว
คุ้มคุ้มคุ้ม
ตัวที่สาม ไผก็ได้
คุ้มแล้ว
โอ้กูว่าแล้วเดโก้ไม่เป็นไร สองตัวแรกคุ้มแล้ว เซ็ตละ 1,800 นะครับ
เสร็จแล้ว
ใครมีตังค์ ให้รีบเติมนะครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถไปเติมซื้อเลยนะฮะ คุ้มแล้วเว้ยคุ้มเว้ยคุ้มเว้ย ของเว้ย ของคุณแอนครับของคุณแอนคุณแอนเมียคุณแท็กไอ้ในผัวเขาที่เป็นเนี่ยคุณธีรวัฒน์คุ้มแล้ว คุ้มแล้วเว้ยคุ้ม ตัวนี้ 3,000 ตัวนี้ 4,000 ต้องมีขายไหมในตลาดไม่มีกิ๊กอะเชื่อผมไหม ไปดูไปดูขอบคุณครับผมเห็นกิ๊กแล้ว ของจริงตัวใหม่ด้วย
ขายบอกว่ามันเพียงปวด
มีแต่ตัวใหม่นะฮะมาดูนี่ราคาเท่าไหร่ เดโก้มีขายอยู่แล้ว บอกแล้วว่ากิ๊กไม่มีขายกับจอร์ดเบสไม่มีขาย โอ้เสียงดังด้วยนะฮะเน้นๆเนื้อเลยครับตาน้ำตาจะไหลครับซึ้งฮะเปิดให้คนอื่นไม่ดวงดีจังเลย มาดูครับนะของคุณแอนนะครับเมียคุณแท็กนะฮะ เจ้าตัวเขาดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
7,000 M
เดโก้ด้วยครับ ได้มาเท่าไหร่จอร์จเบสกับนี่ จอร์จเบสเดโก้
น่าจะตาย
กับไลอันกิก
อะไรก็ไม่
4,000 7,000 7,000 M ครับ
ต้องเลย เติม5,000หรือ7,000
ก็คือไม่ถึง 5,000 หรอกซื้อไป3ชุดชุดละ 1,800
1,800
ป๊าดมันกำลังจะปิดเกมเหมือนฟีฟ่าภาคเก้า โอ้
สามสุด 1,800 กัน
คุ้มนะเดี๋ยวหยุดบันทึกก่อนนะฮะหยุดบันทึกก่อนเดี๋ยวเทสดูตาหนึ่งนะครับอุ๊ยน้ำตาจะไหลครับหน้าแดงครับอิจฉาครับ <laughs> หยุดบันทึกก่อนครับขอบคุณนะครับคนที่เข้ามาดูคลิปดีนะฮะผมไม่ลีลาแล้วนะเปิดเร็วแล้วนะอย่าด่าอีกนะอย่าพิมพ์ด่าอีกใต้คลิปผมอีกแล้วนะ ขอร้องละสวัสดีครับ
5,800